กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า พระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ผู้เป็นสงฆ์ที่เคารพเป็นอย่างสูง พร้อมกับนักปราชญ์ผู้ฉลาดรู้ครูบาอาจารย์ทุกทุกท่าน ผู้ข้าปอฉลาดน้อยส่งเสริม ได้นำเอาบทเทศมหาชาติชาดกทำนองอีสานใต้ มาเทศลงใส่วีซีดีและซีดี ไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทำนองเทศแต่ละกันละกันไว้ ทั้งหมดมีสิบสามกัน เพื่อบ่ให้ทำนองเทศกันต่างๆนี่สูญหายไป หากผิดพลาดประการใด ในตัวหนังสือมคธโปรดได้ให้อภัยแก่ผู้ข้าโดยเถิน อันดับต่อไป ฟังทศพร ผูกที่หนึ่งกันที่หนึ่งได้แล้วครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธาติวรวนาเพติอิทังสัทธากปิลวัถุง อุปนิสายะนิโคทาลเมวิหลันโตปุขลวัสสัง อาโลภะกเทสิสาทโวดุลาสปุริสาทั้งหลาย สัทธาอันวาสาปายุเจ้าอาศัยเสิงเมืองกบิลพัดวัตถุนคร เป็นที่โยโคจรแล้วและอยู่สำลานอาลภาผาลบเสิงอาฝนโบกขาลพาดอันกะจะตกลงมาในที่ประสุมชุมนุมแห่งญาติกาให้เป็นเหตุแก่ญาณกาเทสีกัปวุติเทศนายังหาเวสสันดรชาดกอันนี้อันประดับประดาไปด้วยคาถาพันหนึ่งอันพาหักกดด้วยคาถาบทตนว่าพุทธาติวรวนาเพติดังนี้และด้วยแท้ศรัทธา อันว่าสัพพัญญู เจ้าปาวาติดปาวลธรรมจักโกมีธรรมจากดวงประเสริฐหากปาวุติเทศนาคันตาวาไปสู่เมืองราชคือหา อานุกเมนะโดยลำดับสัพพยุเจ้ายังอยู่เมืองราชคือหาเสียงฤดูหนาวเวสติสหัสสขินาสาวาปริวุโตอันมีอรหันตาเจ้าทั้งหลายสองหมื่น หากสะพัดแวดล้อมอ้อมเป็นบริวารอันมีอุทายีเถระเจ้าสำแดงหนทางไปก่อนอาคามาสิก็เข้าไปตาบต่อเท่าถึงเมืองกบิลพัทปฐมกัมมเนนะด้วยอันเป็นปฐมหัวที่ยะธาในกาลยามใด ตาทาในกาลยามนั้นสากยาราชโนกอันว่าท้าวพญาชาวสักยราชทั้งหลาย สันนิปติตวามาประสุมชุมนุมกันว่ามายังอันว่าเฮาทั้งหลายปัสสิสสามาก็ยังจักได้เห็นยังเจ้าสิทธาลทะราชกุมารอันเป็นหลานผู้ประเสริฐเกิดในตระกูลวงศาอัมหกังแห่งเฮาทั้งหลายบัดนี้แลนท้าวพญาทั้งหลายตานเจรจากันดังนั้นแล้วจึงพิจารณาดูยังสถานอันเป็นที่สำราญแห่งสัพพญูเจ้า สันลากาเขตวะก็กำหนดกฎหมายหูว่าดังนี้อาลามุอันวานิโคทาอารามอาลัมมานิโยควรพิลมสมซื่นยินดีหลีพิจารณาดังนี้แล้วกัตตวากะทำชำละกวดแผ่วทั้งมวลบอละบวนนิโคทาอารามที่นั่นคันธบุพาที่หัตถา มีมือถือเครื่องบูชาทั้งหลายไม้มีปะทูบไตดอกไม้กระแจจัน มันคาทลาดสะเป็นเขาเข้าไปกระทำตอนหับสัพพญูเจ้าแล้วปาหินิสุกก็ใส่ไปยังกุมารกุมารีทั้งหลายอันนี้เป็นลูกชาวเมืองฝูงหนุ่มน้อยอันมีตนอันประเสริฐประดับประดาไปด้วยอาภรณ์ไปก่อนทัดนั้นปาหิ เนื้อสุกก็ใส่ไปยังกุมารกุมารีทั้งหลายอันเป็นลูกเท้าพญาสาวสักยราชทั้งหลายอันมีตนประดับประดาไปด้วยอาภรณ์เครื่องยองจึงย้ายกันไปในบางแห่งกุมารทั้งหลายปูสายมานามบูชายังสัพพยุเจ้าตนมีรัศมีงามใสสุดดุจดังวันนาคำด้วยเครื่องบูชาทั้งหลายไม้มีประทุบไตดอกไม้กระแจจัน มันคันทลัสสาของหอมเป็นเขาเขาไปขอโอกาสลาทนามสาพันยุเจ้าในนิโคทอารามที่นั่นภกวาอันวางสาพายุเจ้าอันมีอรหันตาขีนาสาวกเจ้าสองหมื่นหากสะพัดเวทล้อมอ้อมเป็นบริวารนิเสเทก็สถิตอยู่เหนืออาสนะอันท้าวพญาหากผู้แปลงไว้ในนิโคทาอาหามที่นั่นแลน ตาทาสักยราชโนในกาลยามนั้น ท้าวพญาชาวสักยราชทั้งหลายเทียนยอมมีปกติมีมานกระด่างแข็งด้วยคติยาราชตระกูลและด้วยแท้เตราชโนท้าวพญาฝูงกติยาวิเศษกินเตตะว่าห่มเพิงบาดังนี้อายังลาดกุมาโลอันว่าเจ้าสิทธารถะราชกุมารตนอัน ถ้าฮาโรยังนุ่มยังน้อยกลัวเฮาทั้งหลายกันนิถัวพาคิเนยโยควรเป็นน้องควรเป็นลูกยิ่งพุทโต นัตตาควรเป็นลูกเป็นหลานแห่งเฮาทั้งหลายและห่มเพิงดังนี้แล้วจึงกล่าวเสิงกุมารทั้งหลาย ฝูงยังหนุ่มยังน้อยว่าดังนี้ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายวันทถาก็จงวายยังสัพพญูเจ้าตนเป็นคู่ดูทั้งหลายจากตั้งอยู่แต่กำลังตุมหากังแห่งทานทั้งหลายแล้ว